บนท้องฟ้าใต้ต้นไม้บนเมฆนบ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 นตนนบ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 นนบนบนนบนบนน้นหนบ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 นตนบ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 นวนบนบนบนน้นตน เด็กๆที่แม่หมะกำลังส่งตัวอย่างความสุขชวนคุณให้มาเที่ยวบ้านเกิดของพวกเขามาเที่ยวบ้านผมด้วยนะครับแม่หมอเราคุณมาสัมผัสแล้ววันนี้กฟผผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย